ถ้าใช่ล่ะ
แนวนี่มันมีเขาเลยนี่
ใช่
แต่หญ้า
ตัดหญ้านี่ละ
มีแต่หญ้าต่อยเว้ย
มันก็แตกก้อยตัวล่ะ ครับพบกับช่องบ่าวหน่อยรถไถซิ่งเขาครับวันนี้ก็พามาตัดเขา ฮะ แหมหนูหู ผู้ตัดก็ตัดผู้กวดก็กวด เข้าฤดูการตัดเขาแล้วล่ะครับ มันแล้งครับน้ำก็บ่มี แห้งก็แห้ง ตัดใบเขาให้งัวครับ ตัดถิ่มเลยครับเพิ่นว่าเจ้าของนาเพิ่นผู้นี้ล่ะ บ่ไว้ดอกเพิ่นน่ะหญ้าหลายโพดบ่มีน้ำแช่นะ ฝนก็บ่ตกครับ มืดมาก็เสียครึ้มมาก็เสีย เลยตัดสินใจ เอามาตัดเอาหญ้าไปตัดใบข้าวไปให้งัวครับ <laughs> อ้ายเครื่องเพิ่นนี่หนวกหูขนาดเลย ถ้าเสียงดังก็อาจจะขออภัยด้วยนะครับเพราะเสียงมันดังครับ
บ่มันหญ้าเด้บ่มันเขาเด้นี่หญ้าเด้นี่
แม่หนวกหู
บ่
เออ
แล้วพอเราไปงานศพเด้
นี่ยังเป็นสัปเหร่อเก่าอยู่
บ่เศร้าไปแล้วเศร้าให้เราเป็น
บ่ได้บ่ได้เป็นแทนมัน
คือสุกผู้เดียวบ่
อืม
มัดละห้าบาทได้นี่
ฮะ
มัดละห้าบาทได้นี่ อยู่พุ่นตัดหมดแล้วบ่
อยู่ไส
อยู่พุ่น
โอ้ลูกน้องเขาไปตัด
ยังว่าบอกจ้างรถมันไปตัด
กับเมีย
เนี่ยเราห้อยรถไถ
กูเห็นรถไถสองคัน
ไทไปสองคัน
รถไถสองคันได้จอดมื้อนั้น
ไทไป
มันบ่มีเครื่องขึ้นทางข้างบ่มีเด็กบ่มีไม้ขึ้นทางข้างคันหนึ่งจานรถ
แล้วก็ เออคันบ่มีเด็ก
อืม
คันบ่มีเด็กกัน
มีแต่เปลี่ยนของจานรถ
เออมีแต่แป้นซื่อๆคันหนึ่งแล้วก็คันมีมีมีอันนั้นขึ้นมีไม้ขึ้นมีไม้ขึ้นของยังดีๆเลย ยังดีๆยังใหม่ๆเด้ของอะ แต่บ่ฮู้ว่าผู้ใด
ที่ที่ไปนำกัน
หึแต่ว่าแต่ว่าคนตัดน่ะผู้หญิงอ้วนๆ
ที่โทรด่ามันอยู่มันเอิ้นมาเด้อมัน อืมเนี่ยรถนั่น
เห็นอยู่นะมื้อนั้นไปยิงปลาเด้ ยิงปลาลบไม้ ไปตัดไป โทรไปถามเอ็น
มาเด้อคนว่า
ฮะ
ขี่รถไถหอดมาเด้อคนว่า
เออเจ้า
พวกภาคมึงกูฮู้แล้วล่ะพวกมึงสิไปไสว่าซั่น
ตอนนั้นต่อของงัวนะ เมื่อต่อของงัวนะ
อืมยามมื้อแลงขึ้นไปฝุ่นเพิ่นมาเด้
ช่วง ช่วงมันไปมันไปช่วง ช่วงเที่ยงนะ
บ่มื้อแรกเลยล่ะยามมื้อแลง
ลูกน้องเพิ่น
เออมื้อสอง
ค่ำๆส่ำนี้ล่ะ มื้อแรกนั่น
มื้อสองอะช่วงเที่ยงไหนมื้อสองอะ วันวันอาทิตย์นั่นโอ้วันเสาร์นี่ว่านนี่ ตัดว่าน
ยังว่าจะไปบ้านปุ้ยบ่น่าไปอ้อมหัวมันไปอ้อมก็บ่อยู่ก็ยังว่าพวกนี้เกือบจะร้อย
อืมกูบอกคอคอกูเบี้ยวออกอยู่
แม่ถอ
เดี๋ยวหลวดเอาไว้อยู่หลวดเสีย เอาไว้ว่ามันคือประโยชน์
ยังมันบ่อยู่มันคนสิร้อยก็ยังว่ามันผู้นั้นผู้นี้สิไปบ่ได้
บอกอย่าไปหว่านปุ๋ยหามหว่านปุ๋ย ถ้าบ่ได้หว่านนั่นเสร็จ ไอ้เหล ถ้าบ่ได้หว่านนั่นเสร็จ ไอ้เหล
มีแต่หญ้าโอ้เขายังบ่แต้มมึงหว่านหญ้ามึงบ่ได้ฉีดหญ้าบ่
หน้าใส่คุณ
ฮะ
หน้าใส่คุณมันก็แบบนี้แล้วถ้ามันแหลกมาตัดคอมันถิ่มตัดหางมันถิ่มหมองดินบ่เสมอที่ละยามยาง
มันบ่มีน้ำเนาะ
ดินบ่เสมอเด้เบิ่งแหน่ไถ
มันบ่มันบ่เจ็บ
หน้าเจ้าของหน้าเจ้าของแท้ๆมันบ่เสมอเว้ย
มันบ่เจ็บ มัน
อุ้ยของมีรถไถแท้เอ้ยหน้าขี้ลายแล้วก็บักหน่อยบักหน่อยงานน่ะเป็นคู่เป็น
มันบ่เจ็บ
หน้าเจ้าของเฮ็ดขี้ลาย
<laughs> น่าจะขวางไงวะน่าจะขวาง
เจ้าของมีรถไถแม่งเฮ็ดดีดี
เจ้าเวทว่าผู้เฮ็ดเฮือนเฮือนเจ้าของเป็นไดเอ้า
นี่บ่ทันมีสปริงใส่เครื่องปั่นตัวนี้
ปีหน้า
เฮ้
ปีหน้าไปปั่น
สปริงใส่
บ่ได้เอาสปริงโซกมาใส่ใส่เด้
ของไผ
เครื่องปั่นตัวยืมมาทีแรกบ่ได้เอาสปริงใส่
ข้อยยืมของเจ้าไปใช้แล้ว
สองอันน่ะบ่
ปิ้งปิ้งแดงเจ้านั่นเออรูปดีแห้งหน้ามื้อเช้าน่ะ
ไปให้ยืม
ข้อยยืมเลยแล้วข้อยสิเฮ็ดทิ่มไว้
บ่มันบ่รักได้บ่นั่นเอาไปส่งเด้ถอดออก
ปีหน้าปีหน้าเดี๋ยวกูจะเอารถไถหน่อยนั่นเอาทอใส่กิ่งน้ำกลนรถไถใหญ่ปั่นแล้ว
อะ
บ่บ่ปั่นน้ำหัวไผดอกปีหน้าไถถมเอาเลยขี้ขาด
ให้มันเจ็บ
เพิ่นมีขาดเด
ขี้ขาดไร่ละสามร้อยพอสบายไถมื้อละยี่สิบไร่พอได้หกพันน้ำมันพันห้าพวกปั่นหน้าปั่นไปเถอะสามสิบไร่สี่สิบไร่น้ำมันสามพัน
้
แต่ว่าแต่ว่าขาดแต่ว่าขาดไถขาดมันมันมันออกดีกว่าเด้
สี่พัน พวกบ่มัน
งามซ้ำ
เออ
ถมทุกเม็ดเลยถมเกือบทุกเม็ดเห็นบ่ไถพ่อใหญ่เมียนน่ะไถถมเอาอู้เอา
เออ
บ่มันมีมันมีขาดนำแถว
ไหลขาด มันขาดว่า
มันลงเลิกเขามันลงเลิก
อุทุม แถวอุทุมพรนั่น
มันลงเลิกแล้วก็มันก็ออกดี
เห็นบ่
บ่มันมันถมหมดทุกเม็ด
มันมันเจ็บมันยังมันเจ็บ
บ่คือปั่นปั่นมันบางอันมันบ่ถมปานใดเนาะ
มันบ่ปันแล้วมันมันนี่มึงเบิ่ง
บ่มันถึกฝนซำนึงมันเจ็บได้ดินไถ
มึงเบิ่งปันแล้วมันฟูได้นี่เห็นบ่
เออ
มันฟูคันคันมันเจ็บ
แต่ว่าตัวนั้นน่ะเจ็บ
เอาละครับเถียง
คันมันเจ็บลงสิ
ไปเลย
กันแล้วครับ
ถึกดินซำนึงนั่นเจ็บไปเลย
คันมันเจ็บลงนี่
สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของน้ำเนี่ยนะครับ
บ่นี้เขามันก็บ่ตาย บ่ตายอันนี้จังซี่นี่มันบางหัน